สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมแมวจรนอนกระบี่นะคะ วันนี้ไม่ได้พาออกไปกินหญ้าข้างนอก เพราะว่าฝนตกหนักตั้งแต่เช้าเลยค่ะ สี่คืนสำหรับการนอนที่บ้านหลังใหม่นะคะ เท่าที่สังเกตก็คือว่า ด้วยความที่เขาถูกเลี้ยงมาแบบเปิดนะคะ ก็คือว่ากลางคืนเขาจะมีโอกาสได้เล่นนะคะ เพราะอยู่บ้านนู้นกลางคืนเขาก็จะออกไปเล่นข้างนอกอะไรเงี้ย แต่บ้านนี้เขาต้องยังต้องถูก อ่า ปล่อยให้อยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำกรงทำ อ่า ตะข่ายกันยุงให้เรียบร้อยนะคะ ก็เลยกลางคืนจะมี จะมีวุ่นวายบ้างก็คือว่าเขาจะร้องนะคะ ร้องแล้วก็อยากจะออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นบางตัวนะคะ ประมาณแค่สามตัว มีซับครับ มีซับขา มันมีซับที่ร้องงั้นมันร้องทำไมวะคนเนี้ย มันร้องงั้นร้องทำไมวะคนเนี้ย หืม หืม เมื่อคืนน้องสาวที่บอกว่าจะเดินทางกลับบ้านที่ประจวบ เขามาขออาศัยนอนด้วย แล้วก็วันนี้จะเดินทาง ไม่รู้ห่อ น่าจะห่อปลาแห้งกลับบ้าน <laughs> ว่าไงครับ มันล้วงอะไรของเขาน่ะลูก หึ คงจะห่อปลาแห้งกลับบ้าน อืม มีต้นไม้ด้วยฮะ ห่อต้นไม้ด้วย เดี๋ยว ได้เหรอเรา <laughs> ฮะ คดจนได้หรือว่าไงเนี่ย เดี๋ยวดูสิ โอ้ จริงๆด้วย นี่ฮะ ล้วงไปเจอจนได้ อืม ทองหล่อนี่ดื้อที่สุดเลยนี่ทองหล่อ คุณทองหล่อนี่ดื้อนี่ หืม ช่วงนี้อากาศที่ภาคใต้เนี่ย เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ ไมค์ก็พัดลมพัง นอนแบบไม่ไม่ใช่พัดลมนั่นแหละ ก็โชคดีที่อากาศมันเย็นเนาะ แล้วบ้านใหม่มันก็ <laughs> เป็นปูนแล้วก็เย็นสบาย นี่นี่ นี่ <laughs>
คุณทองหล่อเป็นแมวผู้ที่ทำหมันแล้ว แต่ว่าก็ยังมีความดื้อ ความซน ความก้าวร้าวนะคะ ชอบขู่คุณใหญ่ค่ะ พอคุณใหญ่วิ่งไล่กวดก็วิ่งมาฟ้องคุณแม่นะคะ คุณใหญ่ก็จะนั่งเฉยๆ ไม่กล้าทำอะไรน้องค่ะ
อากาศทางภาคใต้ก็ เย็นหลายวันแล้วนะคะ นึกถึงว่าถ้าภาคใต้มีอากาศที่เย็น งั้นภาคเหนือจะเย็นสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือว่าที่จังหวัดเชียงราย อุณหภูมิลดต่ำสุด ตอนนี้ก็ประมาณ สิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ก็คงจะต่ำลงมากกว่านี้ และก็มีน้องๆแมวจรนะคะ บ้านของคุณพรทิพย์แสนแวด ซึ่งที่บ้านเนี่ยเลี้ยงแมวจรอยู่ที่ การบันทึกเสียงที่นี่ก็จะมีอุปสรรคนะคะ คือเรื่องของเสียงรถยนต์นั่นเองนะคะ ถ้าหากมีรถยนต์ผ่านก็จะบันทึกเสียงไม่ได้เลยนะ ที่บ้านของคุณพรทิพย์แสนแวดนะคะ เลี้ยงแมวอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ชีวิต และก็น้องหมาจรอีก สอง ชีวิต รวมแล้วก็มีสมาชิกในบ้านเนี่ย ยี่สิบเก้า ชีวิต ตอนนี้กำลังต้องการผ้าห่มเสื้อ เสื้อสำหรับเด็กนะคะ สำหรับน้องแมวน้องหมาเนี่ยค่ะ หรือว่าจะเป็นผ้าห่มมี อ่า ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าเป็นผ้าห่มเป็นผ้าเช็ดตัวเก่าๆได้ไหม ได้นะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มมือสอง ผ้า ผ้าเช็ดตัวมือสองอะไร ส่งไปตามที่อยู่ที่ไมค์ได้ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ ไมค์ได้ลงชุมชนไปเพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องของอาหาร แล้วก็เสื้อกันหนาวสำหรับเด็กเด็กๆ น้องแมว น้องหมาจร แล้วก็รวมไปถึงอาหารเม็ด อาหารเปียกสำหรับแมวป่วย มีหลายตัวนะคะ บ้านไหนที่เลี้ยงแมวมานานเนี่ย หรือว่าเก็บแมวจรมาเลี้ยงหลายปีเนี่ย จะมีแมวชรานะคะ ซึ่ง เอ่อ แมวเหล่านั้นเขาก็จะไม่มีฟันนะคะ จะต้องกินอาหารเปียกนะคะ คุณใหญ่ครับ คุณใหญ่บ๊ายบายครับ <laughs> ภูมิตกซะแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปจากทางบ้านคุณพรทิพย์แสนแวดเนาะยังไม่จบอีกนี่นี่ออกมาเลย ออกมาเลย อืม
ช่วงนี้มายก็จะขออนุญาตทุกท่านได้ส่งเรื่องราวความเดือดร้อนของหลายๆบ้าน ให้ได้รับชมกันถี่หน่อยแล้วกันนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายบ้านมากหลายจังหวัดที่เดือดร้อน บางท่านเนี่ยก็เป็นผู้สูงอายุที่ดูแลแมว หลายชีวิตเลยนะคะ เพียงลำพังที่บ้านตัวคนเดียว ต้องขอขอบคุณที่ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านเข้าอกเข้าใจนะคะ แล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปถึงบ้านที่เดือดร้อนได้ทันท่วงทีเลยนะคะมายมีความดีใจแล้วก็ยินดีมากๆ ที่หลายท่าน ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมสนับสนุน และก็ไม่ปล่อยผ่าน ความเดือดร้อนเหล่านี้นะคะ ท่านใดที่รับชมคลิปนี้แล้วประสงค์จะช่วยเหลือบ้านแมวจรนอนเชียงราย หมายได้ขึ้นที่อยู่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกระดิ่ง ซับสไครบ์ให้ด้วยละกันค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป เช่นเคยขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง ไว้เรากลับมาพบกัน อี พี หน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ